คุณเวสลี่น่ารักมาก
แล้วคนถือเวสลี่อ่ะ
เสิร์ฟอีกแล้ว
สรุปจะน่ารักใช่ไหม
หล่อ
อืม
เอาก็เมื่อกี้แบบตั้งแต่เปิดงานก็คนก็บอกคนสวยเยอะมากเลย
ไม่เห็นได้ยินเลย
ผมได้ยินสวยไหม พยานเยอะไปหมด แล้ว
ฮะ
อันนี้ ถ้าตามสคริปต์ต้องทำอะไรต่ออ๋อให้อวยพรใช่ไหม
ถูกค่ะ
ไม่อธิษฐานหรือเปล่า
เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ผมไม่อวยพรไม่ใช่ อันนั้นพระ
ไม่เคยทำให้ผิดหวัง อ่ะ เค้กก้อนที่100แต่ก้อนนี้สวยสุด ขอให้ เป็นปีที่ดีขอให้คนรักพวกเราเยอะมากขึ้นเรื่อยๆขอให้ ได้ทำงานด้วยกันนานๆขอให้ได้ทำโปรเจกต์ที่อยากทำแล้วก็สั่นและรีบเป่าดีกว่า พี่ดู LL เยอะเกิน
เออ
วางก่อนไหม
วาง วาง
ไม่เห็นอัดคลิปมาเลย
อ่ะ
ไม่เห็นอัดคลิปมา
ไม่ผมจะมาชี้แจงวันนี้ใช่ ฮะ ไม่จะมาชี้แจงวันนี้เพราะว่า
เมื่อยเหรอ
เมื่อย รอข้างหน้านานเมื่อกี้
อ๋อโอเค
อันนี้วันเกิด PS นะครับเดี๋ยวเข้าใจผิดเดี๋ยวเผื่ออย่าแท็กผมแท็ก PS แล้วกันนะครับ
เขารู้
อ๋อรู้เนาะ
อืม
อ๋อก็ ที่ไม่ได้อัดคลิปอะเพราะว่า <laughs> ง่ายๆพูดไม่รู้เรื่องครับแล้วคือเมื่อวานนะคิดสคริปต์ไป5นาที สคริปต์ไป5นาทีแล้วก็วันนี้เนี่ย จะมาคิดต่ออีก5นาที ว่าจะพูดอะไรต่ออะไรเงี้ยซึ่งคิดออกมาแล้วคิดมาแล้ว
อันนี้คือขอเวลา5 นาทีอ๋อคิดมาแล้ว
คิดมาแล้ว <laughs> ลืมแล้ว <laughs> ไม่ก็ คือ ดูไม่ให้เกียรติเจ้าของงานโทษทีครับ
ไม่ทันไม่ทันแล้ว คืออัดคลิปจริงๆน่าจะพูดรู้เรื่องกว่า
มันต้องตัดคลิปไง
อ๋อ
เพราะไม่งั้นคลิปยาว
อ๋อต้องอินเสิร์ต
ไม่งั้นพี่แบบไม่ได้ไปทำอะไรต่อวันนี้
โอเค
ก็ จริงๆเนี่ยผม แบบกลับไปคิดตั้งแต่แบบช่วงที่ เรา เริ่มเวิร์กช็อปซีรีส์เรื่องนี้เรื่องแรกเรื่องนี้เรื่อง Tempo
อืม
แล้วแบบว่า คือเหมือนแบบเราวางแผนไว้เยอะมากเลยว่าเราจะอยากจะทำอะไรอะไรเงี้ยแบบเราอยากจะขึ้นคอนเสิร์ตที่แบบว่าเราสองคนได้ขึ้นด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเรามีเพลงหลายเพลงมากที่แบบอยากร้องด้วยกันเช่นแบบเพลงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่แบบอยู่ใน playlist ของเราซึ่ง ตอนนั้นมันแบบเหมือนแบบเป็นฝันลมๆแรงๆอะว่ามันจะได้มันจะเกิดขึ้นไหมอะไรเงี้ยเราก็แค่ฟังได้แค่
อืม
ในรถอย่างเดียว ฟังในรถด้วยกันแล้วแบบว่าแค่จินตนาการว่าวันหนึ่งเราจะได้ ร้องเพลงด้วยกันแบบมีคนดูเยอะๆมีแฟนคลับเราเยอะมากๆอะไรเงี้ย ก็ ตอนนี้มาถึงจุดที่แบบว่าเราได้ขึ้น LL ด้วยกันแล้ว สำเร็จแล้วพอตอนแรกอะ ช่วงที่ผมดู LL แรกๆผมรู้สึกว่าถ้าผมจะขึ้น คอนเสิร์ตเนี้ย ผมจะขึ้นกับใครอะไรเงี้ยผมมองภาพไม่ออกเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอที่ ผมได้เล่น Tempo แล้วก็ผมได้ เล่นกับ PS ผมก็แบบภาพหลายๆอย่างมันชัดมากขึ้นแล้วก็ได้ขึ้น L กับ PS แล้วแล้วก็ มันถึงจุดที่แบบว่าเราได้เป็น main หลักคอนเสิร์ตก็คือ fan con ซึ่งแบบว่า ผมไม่เคยคิดเลยว่า วันหนึ่งจะได้แบบทำงานแบบ เต็มเขาเรียกแบบ ไม่เนี่ยวันหนึ่งคิดไม่ออก <laughs> ไม่รู้ต้องพูดว่าอะไรอะแบบ ได้เป็นโฮเป็นคน main หลักที่โฮคอนเสิร์ตทั้งหมด นาฬิกาสวยเนี่ย ไม่ผมไปดูสันติแซ่ลีมาครับ Thunder Express เคยดูไหม ก็เลยแบบใช่เอ้ยนอกเรื่องโทษที <laughs> ไม่แล้วก็ คือ เราผมก็ แบบมองย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนนั้นก็คือ เรามีเรื่องที่เราไม่เข้าใจกันเยอะมากแบบ เยอะจริงๆที่ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้ทำไมผมถึงทำแบบนี้สลับกันไปกันมาไม่ได้เข้าใจกันสักที แต่พอมาตอนเนี้ย ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันดีขึ้นเฉยๆแต่ว่า เราหาตรงกลางกันเจอ
อืม
เราหา safe zone ที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเราทั้งคู่แบบ secure ทั้งคู่อะไรเงี้ย แล้วก็ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ ก็วันที่ผมไปกินเลี้ยงวันเกิดพี่เอสวันนั้นนะ มันเป็นวันที่ ผมแบบ ไม่เคยคิดว่าเราจะนั่งกินข้าวด้วยกันโดยที่ เราไม่มีเรื่องอะไรที่หนักใจต้องมาคุยด้วยกันอีกแล้วอะไรเงี้ย แบบ เราเคยมีเรื่องที่แบบว่า ทำไงดีวะเรื่องนี้เราจะทำไงดีกับชีวิตของเราอะไรเงี้ยแบบเราต้องไปเจอนี้เราต้องไป เจอข้างนอกออกข้างนอกเราต้องเจออะไรบ้างเราต้องเจอใครบ้างที่แบบเราไม่โอเคอะไรเงี้ยแบบเจอแบบสภาพแวดล้อมต่างๆที่เราไม่โอเคแต่ว่าเราถึงจุดที่แบบว่าเราได้นั่งแล้วก็ รีมายไปถึงตอนที่แบบว่า แบบพี่แบบ เราสองคนแบบมาถึงจุดที่ เราไม่ต้องห่วงอะไรแล้วเนาะเรามาถึงจุดที่แบบเรามีคนรักเยอะขนาดนี้ มาถึงจุดที่เราเคยวาดฝันว่า เราเนี่ยจะมาถึงจุดนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ได้แล้วแล้วก็เราได้แต่มองย้อนกลับไปว่าเรื่องพวกนั้นมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสมากมากๆจริงๆแต่ว่ามองย้อนกลับไปมันก็ตลกดีที่แบบว่าเฮ้ยเราผ่านไปได้แล้วอะไรเงี้ย ก็ถ้าผมอยากอวยพรผมก็อยากอวยพรว่า อยากให้พี่ มีความสุขมากๆไม่ว่าจะพี่จะเครียดอะไรหรือว่าแบบทำอะไรแบบ ที่ไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่มั่นใจอะไรเงี้ย อยากให้พี่มั่นใจ เพราะว่าพี่เป็นคนเก่ง แล้วก็ พี่บอกตั้งแต่ว่าช่วงที่ fan party Tempo พี่ไม่ เขาเรียกไม่แบบไม่มั่นใจเลยในการแบบออกคอนเสิร์ตในการร้องเพลงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอ